กับสวัสดี เอฟ ซี มาสุขุสุขคนเนาะว่าทั้งพังลาวหรือว่าพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสอง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะ มื้อนี้แสดงกับมื้อนี้แสดงมากับน้องดีมเนาะ มื้อนี้เฮาสิ ไปกินหมากเบ็นเนาะอยู่กับโอ้ อยู่กับเดือนฮอพุ่นเนาะแล้วก็สิสิไล่งัวเลยเนาะ แล้วก็สิไปไล่งัวเลยเนาะถามว่ายังเว้นก็เลยสิไปสิไปชวนสาวจอยไปกินหมากเบ็นก่อน ไป น้องดีม ตัวออกไปเรื่อย ฝนบริตกดินกับสีแหงประมาณนี้เนาะ อะไรค่าตู้บ่ได้
โอ้ยบ่ได้ใครเอาอยู่เอาออก
บอกเขาล็อกอีเมลล็อกเลย เนาะออกไปเรื่อยอาจจะพาสัตว์ น้องดีมที่น้ำเย็นเมื่อย หมักว่าน้องดีมหมักเบ้นฮะ
รัก
แสบบ่กินฮะ
อาหารปลาพี่น้อง
อาหารปลาหมักใหม่ธรรมศาสตร์
เกิดจากธรรมชาติ บ่ได้ปลูกเอาเนาะพี่น้อง
เมื่อวานนี้ไปกินอยู่กับโขกเนาะ หากหนวดมันน้อยมันบ่ใหญ่คือแน่นี้นะ ไปหาสาวจอย สาวจอยกะเป็นหมูแสดง
Daen กับสาวจ้อยก็เป็นหมู่กันตั้งแต่ ป. หนึ่ง พู้นเนาะ
เราเป็นอยากเปียกอะจ้ะ <laughs> แม่บ่แบะฮะ นี่นี่ก็เป็นแบะแบะแสดงเนาะ
ว่าก็ออกแล้วพี่น้อง
นี่คำแล้วก็เขาเจ้าก็ไปไหลงัวแม่ว่าเขาจะไหลงัวบ่เขาสิของงัวบ่ แล้วหอนยามหายามหน้าเขาเจ้าก็สิของงัวงัวแบบงัวบ่มีเสือกเพิ่นก็สิมาของไว้เนาะ บัดยาม ดำนาจัง ของง่ายจังจังเลี้ยงง่ายเนาะ ไปไปหาสาวจอยเลย มึงสาวจอยอยู่กันเที่ยล่างนี่แหละก็บ่ได้ไกลจากเฮือแสดงไปเลยเนาะ ไปยังน้องดิม โอเค จอยอยู่บ่ จอย ให้กินบ่ จะเจ้าเพิ่นยังเฮ็ดกิน <laughs> ปีกยังเฮ้ย
กินปลาทู
ไปกินแรงวะ
ไอคลิปนี้
<laughs> ถ่ายคลิปแล้วเว้ย ส่วนนี้ว่ามีคลิปออกเนาะ สุดกาวเลยเนาะมัน ถ้าเจ้าเพิ่นยังเปิดได้เนาะ
ไปไป
สิไปกินมักเบ้น มักธรรมศาสตร์ มันนี้งัวหลายหลายเนาะ
วันนี้ก็ลงแล้วบ่ป่วยเลย
วันนี้ฮะยังทันได้ตัดสับ เห็นยังตุ้มตาม เฮ้ยสิคุยอีก
เล่น
หัวควาย นี่เนาะ ลายบ่หมกเว้นฮะ
กะลายแล้ว
ขาวเว้ย ขาวปื้อๆ โอ้ตื่นน้ำมากินโดยเฉพาะแล้ว ยันแขนวะ
นี่หนัง
ขำแล้ว
มึงกิน
มาจะไส เออ ลอยอยู่เฮือนบ่
หลอดหัวกูนี่แหละเขาเหมือนกันหลอด
ลอยเขาเนี่ย ผลวิทย์อีดอกผลผลหน่อย
หลอดเขาหลอดเขาชีวิตอีดอกเนี่ย มึงก็ดิ
วิทย์กับหมางหัวแล้ว
อันนี้นะพอ
บ่มีงบเนาะมากินหมัก หมักใหม่เกิดจากธรรมศาสตร์เลย พอบริตกดินกับสีแห้งๆประมาณนี้เนาะ พอบริตกได้ประมาณทิศหนึ่งเนาะ เจอกับหมักอันนั้นเนาะหมักเอ็นทีแล้วเนาะเห็นไหม เดินยาม
ดกเดี๋ยวมึงลุก ยาง
เพื่อเขามันจับ เขาจะสิว่าเห็ดยังน่ะถือกล่องนะ ยาบะซน นั่นดีไหมว่า ลายป่ะวะ จะกินได้ปะ ถ้าไปแล้วส่วนนั่นเด้อปะ
อะไร
มีน้ำบอกกกมัน
บอที่นี่ กระจอลกไป
เขาไปดิ <laughs> ไปไปไป
ไม่จะทายเต็ม
ไปเลย โอ้โหโหโห
จะมีตาย
มันจะพูดไป หงาเคี้ยวนะ จิกเกจิกเก ไปไปยังดิบยัง ถ่ายอะไร จูดว่าจ่อยก็ไผ่มันคือตาย หน่อไม้บ่เกิดบ่ นี่ให้เราดีมน้ำทางเนาะ ขวบแป้นนะรีบะนี่ ตะกี้หกหก หมอเบ็ดมันสิเกิดประมาณเดือน เดือนสี่ที่เขาเดือนหามันก็เริ่มมากเนาะ จนหอด จนหอดเดือนหกเนาะ จะได้มาก่อนก็สิห่วงก่อน คิดว่าดับไปในเดือนห้านี่ มีบ่ น้องรีบสิเหยียบน้ำบ่
เหยียบเนาะเหยียบ
นะน้องรีบติดเล็ก เขาว่า เสียอะนะ เขาเจ้าว่า ถ้าให้ไม่ได้ทิศหนึ่งจังหวาน เออ นี่เนาะ ถ่ายผู้ชมตอนนี้ก็มาหอดก้มก็เบ็ดลิบเป็นทีหำหอย นี่นี่นี่ บัวทางบ้านเอฟซีเอิญว่ามาอีนอนนี่เนาะ
ไอ้ลิกแม่
บอกเบน ผู้ได้เตี่ยเราบริกินคือน้องดีมนี่ อืม
ดึงลงเขากะ มันบ่ทันใหญ่แต่มันยังบ่ได้ติมันบ่ได้เตี้ย
น้องดีมพี่กินบ่
ได้แดนข้างในนี่
ไม่เลยอยากหวงเลยเนาะ บางไม้ธรรมศาสตร์ บางคนก็ หมักหมักดิบเนาะหมักไปตำกิน น้องดีมไปกินบางเดียวน้องดีมเตี่ย
เออเก็บเนาะ
เนาะ
เนี่ยนะ เอา กิน ยังไม่ได้กิน
ชิมดู ชิมดูนี่ แซ่บบ่
หวาน
หวาน
เอ้า
นี่แหละ
น้องหวานธรรมชาติ
รีวิวรีวิว
บางไม้บ่ได้ปลูกเนาะเกิดเอง ไปกินหมักปลาดุกนะ
นี่มันหมักปลาดุก
พวกคือกันหัวกระบา
หมักปลาดุกมันสีหวานๆแบบหนึ่งนะ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เคยกินแต่หน่อยๆเลย
ชิมชิมน้องดิม
มามัน
อันนี้มันหนาวอะ
มันได้
มันเหลือมจะควงเลย กินหมักวายเด้ จอยอยากกินหมักวายเด้
มาดูเอาบ่เทิงเนาะ
ยามมีเด้เนาะ ปากกันปบฮะ
หัวเด็กหน่อยเนาะตอนนี้สิบุ ประมาณหม้ออะไรบ่
มันหนึ่งมื้อซ้อนแล้วเนาะ
โอ้มาโซน
หลอกเองบ่แม่นบ่แม่นยังหลอก
เมื่อที่ดึงมาเก็บเอามา
อือ
เก็บไม่ดีมเทิง
เก็บมาเดียวคนเพิ่ม ปูตี้เล็กหันโดดรถ
เอาจุ่มน้ำแกงอ่ะ
ใช่แต่มันดาเดี๋ยวมาลุกเนาะ
อืม โอ้ยโอ้ย เนาะ
โอ้บ่ได้สามหน่วยนี่
เดี๋ยวเบิ่ง อืม ดูสิ มันอยากเหนาเนี่ยเนาะมันอยากหวงเนาะ
อ๋อโอ้โหเทิงจ้อง
ว่าถือว่าสิได้มาไม่รู้ค่าสาร บ่บ่
รีบบ่เทิงจักดีเลย
เอาเลย
เพื่อนด้วยเหรอสิ นั่นเดียวเพิ่นเตี่ยเพิ่นจับกล่องเนาะ อะไรเพิ่นซูมสิเก็บไปเลย
แต่ยังบ่ได้เสียบ่ได้ย้ายยังบ่ย้ายหายเสีย
มันดีมันยังบ่ใหญ่ ป้าไปกกหมายปะไปงานหมายปะไม่ว่างงานทำไม เอาสิ บางเบ้นแหละมันใช่งัวเนาะ งานนี้ใช่
เก็บอะไรงานได้บ่หาหน่วยบ่ได้
งานนี้ให้แล้วจอย อืมจะบ่ได้ ใช่กกมันเลยกกนะ
เนี่ย
ไหนพู
พี่น้อง
มีเดียวก็ผายฮะ นี่คือซี่ค่ะเบอร์ ไม่ได้แบบนี้นะฮะเยี่ยมเยี่ยม น้องที่เราอีก
ยังไม่ช่างมาต้องมือหายเลย
หายเด้ บ่มีหมากดิบนะจอย อยู่ในนะเด้ทางหน้าเข้าหยาปุกฮะมีได้หมากดิบบ่ได้อึด ตำกินนะ โอ้แลตาเด้ <laughs> เฮ้ยไอ้จอยกินน้ำเนี่ย
บ่ผู้ใดมาเฮิม
เนาะ เฮ้ยก็สิไปกกหมักม่วงข้าวจานเนาะ หมักม่วงก็เริ่มห่วงเลยเนาะ พอมันมืดยามมาเลย
มันสุกเฮิม
ซี่ขึมขึมขึมพ้นหรือว่าขึมขึมสีคำ
มองลง
ตอนนี้ก็ประมาณหาโมงเลยเนาะ
ประมาณสิได้ไล่หัว
ประมาณที่ได้แรงกว่าน้องดิมา ผู้อยู่เทิงผู้ มังกรเสกก็มีบ่นี่ฮะ พวกมังกรเสกนะ ผู้ อยากกินหมาก หมากเป็นหมากเว้นแล้วเนาะ แล้ว หมากเว้นกะ ผู้ลางคนก็สิมักมักสุกผู้ลางคนก็มักมักดิบ มักดิบก็ไปตำกินแสบนะเดี๋ยวคือดำเดี๋ยวคือตำมะขามไหมเนาะ อีมันน้องดิม บ่ มาเป็นมืดก่อนเนาะมันห่วงเลยมาสาพดจะจ่อยหน้ามาละกินผู้เดียว มันมืดเลยจังบอก
หัวกะทิอยู่ด้วยตรงนี้แหละ
มันยังเป็นแรงง่วงมัน ร้อนหัวร้อนห้าว
มันแรงอะไรง่ายมันนี่
เออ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 
ที่หลังมัน
คือมันก็ดีไม่สิพี่นะตอนนี้กะออกมาแต่โกกบักเบ็ดเลยเนาะที่มาไล่งัวต่อที่แหละก็ไล่งัว พวกเฮียนบริไปหลักก็พากันห้าหรอกที่บางใหม่แค่ปลา
สบายพี่น้อง
ข้าจะบ่มีหยุ่งเนาะมันเดี๋ยวไป
ไปกัน
ใส่เบิ้งว่าใส่เบิ้งว่าชาจอยเนาะ พี่พี่งัวชาจอย
พี่อย่ารีบ
พี่
ทักทายกับคนละ
ว่าขั้นไข่กับภูมาซื้อก็คือสองสามมือ เนาะ
อะไร
มาตกมือหนึ่งนี่น้ำสิบอยู่ในในกลางหน้าประมาณโต๊ะอีซองเถือสามเถือนี่อยู่เขาเจ้าก็สิพากันหวานกาเนาะ โอ้เหมือนคนลายเนาะ เหมือนนะคือว่ามีคน
ใช่ยังพูดอยู่ ตัวหับ
ต้องทำมัน เขาเจ้าพากันมาไหลงัวหรือว่ามาของงัวเนาะ หอนยาม หอนยามเขาเจ้าสีวานกล่าววานข่าวเลยเขาเจ้าก็สี อันนะ
บ้านเก่า
สด สดข้าวงัวเนาะ
บ้านเก่า
วานเก่า นนที่ว่าวานเก่า หัวมันสิไปเป็นจุ่มเป็นจุ่มมันนี่ไปแปลกๆนะเพราะมีคนมาตองมันนะ ก็จะเอาสีส้นเข้างัว นักดีบตีลังกาเด้อ
ลังกา
พูน
ว่าเขาย่างมาแล้วก็
ลุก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 
ดำไล่แล้วก็ไทยคือลอยน้ำในนี้นี่
ฮ่าเตอ
คือแล้วกันเต็มแล้วนะ
จะไปแลน้ำท่วมแล้วก็เต้มืออย่าคือทะเลทรายเนาะ
ปอดแข็ง
ช้อนละหัวกันแล้วกัน
สนุกจักสิไปสอนซะ
บ่มีบ่พี่นี่ไม่ใช่ห้องคือบนเฮ็ดเห็ดห้องนะ
มีเฮือนหอมันบ่มีน้ำไหมละ
บ่ห้องกลางหน้าเขาบ่ได้เลิก ไอ้กระเป๋าก็ได้
กินแดดแล้วก็เมื่อยพากันนั่งพักผ่อน
กินแหละแล้วก็ชิไม่แห้งแห้งเมื่อย
กินแดดบ่แห้งเมื่อย จะสิแสดงสิไปไรงัวค่ะคือสิไปไรบ่ได้เนาะผู้ งัวไปบ่ได้
ไปอีแหละมือให้เด้อโทษไปเด้อ
นี่สิถ่ายให้เบิ่ง
จะมาตองคือ
เจ้าจอดเพิ่นผูกงัวในนี่เนาะหม้องได้นี่ งัวมาบ่เดียวไปแล้วกันหมดมันนี่ผูกงัวบ่ได้ดอก สะจอยนางอุกอยู่เสียวิธีได้กว่าอยากสิมา
อย่ามันมาผูกมือเดียวนี่
เขาบ่ปลูกก็บ่เป็นหยังดอกเนาะก็
เดี๋ยวมาสิ
ของค่อยเขาเจ้ายังบ่ทันได้หว่านข้าวเนาะ
เขาหวานเขาดำเป็นผู้เจ๋
ว่ามื้อนี้ฮะเจ็ดคลิปอะนะ ไปกินหมักเบ็ดแล้วก็สิไล่งัวเนาะสิไล่งัวตอนค่ำเลยเนาะ แต่บ่ได้หลายซ้ำงัวมันมาเป็นผู้แบบมันตีเซิงเนาะ <laughs> ถ้าปลูกนี่สิไปคืองัวซะจ่อยงัวซะจ่อยปลูกอะไปนำกันเลยเสือกะขาดเนาะก็เลยมีแต่ได้ไปกินหมาก หมากเบ็ดเนาะ <laughs>
มาไปกินมาไป
มีแต่ได้กินหมากเบ็ดแล้วเนาะอะค่ะ
มาที่ไป
ถ้าท่านผู้ชมมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแสดงสดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายให้บ๊ายบายนี่เฮ้ย